สวัสดี
เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญในทุกๆด้าน คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ตลอดเทอญ祝大家新年快乐，万事如意，心想事成，身体健康，一天一天快乐。สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมแปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ